สินสอสอนสิงห์ครับวัยยี่สิบหกปีครับโอ้โหหล่น กรรมการนับก่อนครับ โอ้จาก จังหวัดกระบี่ครับโอ้โหโดนนับไปแล้วครับตอนนี้ครับเทพทักษิณ โดนหมัดขวาของป้อมเพชรครับ ผลงานล่าสุดของทางด้านเทพทักษิณครับเอาชนะคะแนนยอดกฤษดาสอสมหมายที่เวทีมวยแห่งนี้นะครับเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา นี่ครับเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาเทพทักษิณครับยัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายป้อมเพชรสับศอกขวา ยัดเข่าขวา โอ้แต่หัวจิตหัวใจก็ดีเหลือเกินครับ ทางด้านเทพทักษิณโดนไปเยอะครับแต่ว่า ใจยังไม่ยอมครับนี่ครับมีสวนหมัดขวา แพ้การตกมือหล่นไม่ได้ครับป้อมเพชรครับอาวุธของเทพทักษิณนี่หนักแรงครับพร้อมจะปิดบัญชีได้ตลอดเวลาครับเข้าในสับศอกขวา นี่ครับโดนเหมือนกันครับป้อมเพชรครับนี่ครับหมัดขวาหนึ่งสอง นี่ครับออกหมัดเยอะครับทางด้านเทพทักษิณครับแต่ว่าช่วงชกนี่เสียเปรียบชัดเจนครับ ยังเฉียวไป หมดยกที่สองครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่
After three rounds of battle,
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ รอชมมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
Have called this contest in favor of your winner by unanimous decision.
เป็นทางด้านป้อมเพชรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเอาชนะคะแนนเทพทักษิณสอสอนสิงห์ไปแบบ สนุกขาดลอยท้ายๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ดาวต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ